สวัสดีครับครูบุ๊กจาก Spopping Dance Studio นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเพลงใหม่ล่าสุดของ BTS นะครับก็คือเพลง Dynamite นั่นเองนะโอ้โหตอนนี้ยอดวิวขึ้นไป สองร้อย ล้านแล้วนะกำลังฮิตแบบว่าดังมากๆเลยช่วงนี้เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเราจะเริ่มจากเราก้าวมาด้วยขาซ้ายนะครับไปด้านหน้าและขาขวาและขาซ้ายแบบนี้นะครับก็คือสามก้าวนั่นเองจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับนะทีนี้มาดูแขนกันบ้างนะแขนนะเริ่มจากท่าแรกจับเสื้อเอาไว้และสะบัดอย่างนี้นะครับกระตุกเสื้อลงมาแล้วสะบัดด้านล่างนะจากนั้นมือที่อยู่อย่างนี้นะครับเราจะใช้ไหล่นะขยับไหล่กระแทกมาด้านหน้าปั๊บแบบนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะก็คือหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับแล้วเราเอามารวมกับขานะเมื่อกี้นะก็จะเป็นแบบนี้เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะครับจะเป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้ปาดสี่แบบนี้แล้วถ้าต่อไปเราจะทิ้งมือลงมานะพร้อมกับทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ด้านหลังที่ขาซ้ายนะครับและเราจะบิดส้นเท้าข้างขวานะและค่อยๆยืดตัวขึ้นแบบนี้นะครับจังหวะจะเป็นแบบนี้นะคือสี่ลงห้าและหกและเจ็ดแบบนี้โอเคไหมครับจบจังหวะที่เจ็ดนะครับสุดท้ายและแปดนะเราจะเก็บเป็นขาขวาแล้วขาซ้ายและแปดแบบนี้นะครับพร้อมกับมือขวาปัดไหล่ทีหนึ่งนะจะกลายเป็นแบบนี้จากเมื่อกี้เก็บอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมจะเป็นและแปดแบบนี้นั่นเองโอเคไหมครับอ่ะนี่คือแปดแรกนะเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้นี้เริ่มจากตรงนี้นะคะจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ลงห้าและหกและเจ็ดและแปดแบบนี้โอเคมาดูท่าต่อไปกันจังหวะต่อไปเราจะเป็นขานะครับซ้ายแตะขวา ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาขวาแตะซ้ายโอเคไหมจะเป็นจังหวะและหนึ่งและสองและสามและสี่ถอยลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูแขนกันบ้างแขนนะเราจะเริ่มจากชี้มือทั้งสองข้างนะไปที่ด้านบนทางด้านขวานะครับและเปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายแล้วเฉียงลงไปทางด้านล่างข้างขวาและเฉียงลงไปทางด้านล่างด้านซ้ายแบบนี้สลับกันไปมานะครับนะทำพร้อมกับขาก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งและสองและสามและสี่แบบนี้นี่เองนะอีกทีหนึ่งนะเป็นเริ่มเป็นและหนึ่งและสองและสามและสี่แบบนี้นะครับโอเคจากนั้นนะเราจะยกขาขวาขึ้นมาและวางด้านหลังพร้อมกับเสยผมนะครับนะจะเป็นจังหวะ ห้าแล้วเราบิดส้นเท้าอีกรอบหนึ่งเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นห้าและหกและเจ็ดโอเคไหมจบจังหวะเดิมเลยแล้วเก็บขาเหมือนเดิมและแปดแบบนี้นั่นเองเอามารวมกันก่อนนะเริ่มจากตรงนี้จะเป็นและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดแบบนี้โอเคไหมท่าต่อไปจะเป็นฟรีสไตล์นะครับนะฟรีสไตล์เล็กน้อยโดยที่เราจะฟรีช่วงบนนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยเราจะ fix ที่การเดินนะเราจะเดินขึ้นขวาและซ้ายและขวาและซ้ายแบบนี้โอเคไหมโดยที่ตัวจะต้องเฉียงออกด้านข้างนะและขาเปิดออกด้านที่ก้าวไปนั่นเองนะสมมุติก้าวขาขวาขาเปิดทางด้านขวาก้าวขาซ้ายขาเปิดทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับส่วนข้างบนฟรีสไตล์เลยนะจับเสื้อจับแขนเสื้อได้หมดเลยนะครับนะลองดูนะจังหวะจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งและสองและสามและสี่โอเคไหมแล้วก็โพสอีกนิดหนึ่งห้าหกนะครับเพื่อเตรียมให้ขาเราเป็นแบบนี้คือขาขวาอยู่ใกล้ตัวนะและขาซ้ายก้าวไกลออกไปนิดหนึ่งนะให้ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ออกไปด้านนี้นะครับทางด้านซ้ายเรานะครับและจะเป็นท่าเสยผมทีนี้เวลาเสยผมเราจะทำมืออย่างนี้ครับให้มือซ้อนกันนะและเอามือมาทางด้านขวาของเราก่อนนะและหมุนไปเปลี่ยนข้างเป็นข้างนี้นะครับพร้อมกับย่อตัวลงตรงนี้จะเป็นจังหวะ เจ็ด แปดโอเคไหม ใช่นะท่าสุดท้ายแล้วเซตสุดท้ายนะครับเราจากมือที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะเอามือลงมาจับเสื้อนะกระตุกอีกหนึ่งที่ปั๊บแบบนี้โอเคไหมจับหนึ่งกระตุกสองแล้วกระโดดและนะครับเก็บขาเข้ามานะครับจากนั้นมือขวาเอาขึ้นมาแบบนี้และท่านี้เราจะเป็นการดีดส้นเท้านะครับสองข้างแบบนี้โอเคไหมดีดส้นเท้าออกนะครับทีนี้เราจะยกทีละข้างนะเราจะเริ่มยกจากข้างซ้ายก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้ปั๊บ อย่างนี้แล้วยกข้างขวาปั๊บแบบนี้โอเคไหมครับนะจะเป็นจังหวะสาม สี่นะครับก็คือสาม สี่แบบนี้และมือขวาก็ค้างเอาไว้ด้วยนะแบบนี้ นะครับโอเคป่ะเมื่อกี้นี้อยู่ตรงนี้นะเป็นจับหนึ่งกระตุกสองกระโดดและเป็นอันนี้สาม สี่แบบนี้นะครับอ่าและท่าสุดท้ายเราจะก้าวขาซ้ายขึ้นมาพร้อมกับยกขาขวา นะครับเตะออกด้านข้างเหมือนเตะตะกร้อนะเหมือนเตะตะกร้อท่านี้แต่ว่าเราตอนเราเตะเข้ามาแบบนี้นะให้ยกขาให้สูงขึ้นนะครับจากตอนแรกเราอยู่อย่างนี้เราจะไม่เตะแบบนี้นะเราจะไม่เตะต่ำแบบนี้นะครับจะเตะให้สูงหน่อยจะเป็นปั้งโอเคไหมนะครับจะเป็นจังหวะหกนั่นเองนะก็คือเก้า ห้าขึ้นและหกแบบนี้นะครับและขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือแขนนะครับแขนซ้ายเอาขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะง้างนะจังหวะที่ง้างขาเราก็ง้างแขนด้วยจังหวะที่เราเตะขาเราก็เก็บแขนเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะเพราะงั้นจะกลายเป็นแบบนี้ก็คือหลังจากจบท่านี้สาม สี่ไปแล้วนะเก้า ห้าและหกแบบนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราเอาท่ามารวมกันนะครับตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกตั้งแต่ท่านี้ นะลองดูนะครับหก เจ็ดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ลงห้าและหกและเจ็ดและแปดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดฟรีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นห้าและหก เจ็ด แปด โอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเต้นเพลง Dynamite ของ BTS นั่นเองนะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง SpoppingOfficial ด้วยนะครับเราจะมีเพลงใหม่ๆมาให้เรียนกันตลอดตลอดเลยนะฝากไปกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆกันนะครับ